เอ๊ สวัสดีครับท่านผู้ชมผม Lost Server เฮ้ย ตัวเนี้ย collect item เออโอเค กลับมาอีกครั้งแล้วครับกับโปรเจกต์ DreadOut โอ้โห ไม่หายไปนานเลยกว่า Act สองไม่จะออกนี่ครับ ก็ Act สองออกก็จัดดิ ผมได้จัดการจัด Act สองของ DreadOut มา cast ต่อกันละ แม่งระยะห่างก็เป็นปีอยู่แล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้เฮียอะไร เราจะทำการลอดใต้นี่ครับ ลอดไงอะ เอ้ากด F เป็นไฟฉายเว้ยเพิ่งรู้เนี่ย นี่นี่แอคแล้วนี่กูโอ้โหมืดทั้งจอ กด F แม่งมีเปิดไฟฉาย Xperia กูด้วย อ่ากู suppose จะไปทางไหนนะฮะ ครับก็ อะไร อะไร เหมือนมีตัวเฮียอะไรลองอ่ะช่วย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  มันคืออะไรอ๋อทางนี้ดูดู แหม มุมกล้องมันเร็วเร็ววะ เอาเมาส์กูไวอ่ะตอนนี้เรามี storage item เดี๋ยวไอ้เฮียนี่มันไง แจงหลอด <laughs> มันอะไรบ้างใน screw key เออ scissor อะไรเนี่ย มันเหมือนอ่ะอ่า มีแหวนมี เหรียญกล้าหาญเหรอ แล้วก็มีกุญแจเล็ก ฮะก็ โอเค โอเค อ่าฮะโอ้โห อืม ฮะ เฮ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเอาไอ้ไอ้เอาเอาเอา ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้สัตว์ โอ้เหี้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยไอ้สัตว์ไปไปไปจิ้ว อะไร โอ้โหเอ้ยมาอืมเดี๋ยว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 ขอเวลานอกก่อน อะไรยังหงอยเหี่ยว ถ่ายมันทั้งหมดไอ้สัตว์ไม่ไปไหนเลย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่โอ้ยเหี้ยมาเอาตะเกาะอะไรเนี่ยเออ โอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์กูถ่ายไม่ทันแล้ว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะอัพลงพันทิปแม่งไอ้สัตว์แบตจะหมดแล้ว ไอ้เหี้ยกูกดรัวแม่งแล้วตัดตัดตัด อ่าแถวนี้เยอะแถวนี้เยอะเฮ้ยไอ้เหี้ยโดมันเกาะเอาแดกเอาเอาเฮ้ยเอา โทรศัพท์กู แล้วกูจะเล่นไลน์ยังไงโอ้โห ตาโรงเรียนอืมเอา เอากระเป๋าก็หาย เออ เฮ้ย มานี่เร็ว กูเปิดประตูให้แล้วเว้ยไปลูก ไอสัตว์เอ้ยอย่าให้ถึงสรยุทธ์นะ ตามไปสิรออะไรล่ะ Object Update เดี๋ยวก่อน แถวนี้มีอะไรเปล่าอาจจะมี พวก Achieve นั่นนั่นแน่ Ghostpedia Update อ๋อเป็นตัวนั้นนั่นเองเราไปดูกันสักหน่อยเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ ไฟ Ghostpedia ทู ทูยูลูไอ้เหี้ยนี่แหละมอเตอร์ไซค์ รู้สึกเหมือน part ที่แล้วจะพลาดอะไรไปเยอะเลยโม ทูยูลูคือตัวหาอะไรไม่รู้ไม่มีครับเอาอะไรไป ไปกันเถอะตอนนี้เราก็สูญเสียกล้องไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่ากูจะปรับความสว่างไว้ทำไม ทำไมภาพมันแลดูไม่ค่อย สวยสดงด ไหน ไอ้ตายเหอะ เอ้ย บังบัง เอ้ยนายนาย ไอ้นั่นเพื่อนเราป่ะน่ะ ก็จำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นมาชาติกว่า เสียงแม่งเหมือนแม่งเฮือนเฮ้ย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 เฮียอะไรเฮ้ยอะไร เฮียอะไร อะ อะไรอ่ะ ฮู้ฮู้ฮู้ไอ้เชี่ยอือหือไอ้ สัตว์วิ่งยาวสิครับ โอ้โหรอเฮียอะไรล่ะเอาไอ้เฮียแล้วกูรู้ทางเอาไอ้สัตว์เอาเอ้ย มันตามมาโอ้โห กระชั้นชิดมากโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยแต่ถุงเหี้ยโอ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 ้ยมุมดีโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยมีความโอ้ยไอ้เหี้ยหืนเอ้ยไอ้เหี้ยกลัวเอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเอาเอาจัดไปเอาไอ้เหี้ยอุ้ย สเปียร์กูอีก ไอ้เหี้ยไปตัดทางนี้เอา โอ้เอาแล้วโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิวะไอ้สัตว์เอ้ยให้กูอ้าวตายเอา เออดี อะไรวะ เห็นว่าเมื่อกี้แม่งปั๊มหลังเขาไอ้ไอ้แม่งใช้ back body drop winner don't อุ้ยเหี้ย winner don't do drug อะไรผู้ชนะไม่ไม่เสพยา คือเหี้ยอะไร อ่าอ่ากูอ๋อโอ้โห แหม น่าจะได้เฟียเตอร์ลง สักประมาณเพสี่เลย เอาโหแล้วกูมาโผล่ไหนเนี่ย เอาวิ่งสิครับวิ่งสิรอเฮียอะไรโอ้โหนี่โอ้ย ไอเฮียหืนหืนก็เอาเอาเหนื่อยเอาไอเฮียเหนื่อยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วไอเฮียถุงถุงโอ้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 ยเป็นสเปียร์ กูรู้ทางแล้วไอสัตว์ทางนี้ใช่ไหม ใช่ปะวะไอใช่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  หลายรอบอยู่เมื่อกี้ อ้าวล่มเสียบนะ มันมีล่มอยู่ตรงนั้นพอดี เอ๊ะภาพมันเริ่มแปลกๆนะโอ้โห แต่นั่นก็อะไรผมชอบเกมแนวนี้นะเยสเช่หัวได้ด้วย ต่อไปเดี๋ยวจะให้มีอัพอ่า skill แล้วก็อัพอ่าตีบวก Object Update เฮียอะไร กูไม่อยู่แล้ว อะไรกูจะตีให้เลย ใคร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 ขับเมื่อกี้ใครขับเดี๋ยวเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึง อะไรอ่ะเข้าไปดูดิ เข้าไปดูดิ โอ้ เฮียอีดิ จังหวัดอีกตัวหนึ่ง อะไรอ่ะโอ้มีแส้ไอสัตว์อาวุธกู <laughs> ไอที่นั่นกระเป๋าพยาบาลของ ไอ ไอ้นี่มันของ เออเฮ้ย เดี๋ยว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 อันนี้คือปกติบ้านมึงตัดหญ้ากันได้ใช้นี่อ่ะโอ้โหไม่โคตรอันตรายเลยพูดจริงๆว้าว เฮ้ย ไอ้เพื่อนวันดีไอ้ยกมือแหมแท็กหน่อยดิ แท็กหน่อยดิ มีกล้องหนังเนี่ยเนี่ยมีสามหกมิลป่ะเนี่ย มันฉายมาทางนี้ไม่มีกล้องว่ะ มันเดี๋ยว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 ไอ้เฮียนี่มันยกอ๋อมึงถ่ายหนังกันจนตายเออ แหม rest in peace อ่า โอ้มันก็เป็นทางตรงอะเนาะ ผมชอบเกมนี้นะคือแบบ ถ้าอ้าว cutscene เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาโอ้โหฟาดให้อ้าวลมเปลี่ยนกลายเป็นดิวโดละงอได้ด้วยเดี๋ยวอ้าวทิ้งทำไมเราวิ่งเข้าไปลินลินดาใช่ไหมชื่อลินดาเออ เยสเช่มีคำรามด้วย โอ้โหเอ้าไอสัตว์ <laughs> เอากูเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบมาทางนี้ อ่า อ่า อ่าเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เออ อ่ากูควรขยับใช่ไหม อ่ะขยับไป อ่ะค่อยๆขยับไป โอ้นี่มึงขานท่าแปลกๆเนาะ อุ้ยจะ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  นี่มึงก็โง่ชิบหายเลยตัวเฮียนั้นเป็นกูนี่กูตามลงมาแล้วมึงดูดิตามลงมานี่เจออะไรหลายอย่างเลยนะ อ้าวเฮ้ยไปแล้วเหรอมันไปแล้วมันไปแล้วโอ้โห texture ไม่ดีเลยมืดเลยตรงนั้น นี่มันมามันมาแนวหื่นผสมแนวแนวหลอนอะ ยังอุ้ย มันต้องบังทุกอย่างอ้าวลงมาทั้งตัวอย่างนี้ก็ไปสิเอาปีนขึ้นไปเออดี อ่าฮะอ่าเอาสัตว์ออกจากบ้านสิเฮ้ยยืนมองอะไรอีก อ้าว ไอสัตว์ของกู้อูเอามานี่ถ่ายรูปกูอีกอือนี่ ยังยังยังให้อภัยยังให้อภัย เออ ไอสัตว์อ้าวกลัวอะไรเรา มัน cutscene เยอะเหลือเกินช่วงนี้ เฮ้ยเย็ดเป็ด <laughs> เออช่างมันไปไปไป ไปกูไปลูก ไอสัตว์ กูลงกระไดนะ อ่ะเอาไอสัตว์ <laughs> มันต้องบังทุกอย่างเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ไอสัตว์ ไอ้นี่มัน Expendable โอ้โห Expendable ป่ะเนี่ย ตอนแรกกูกลัวเลยกูก็เริ่มหาแล้วเนี่ย ไอสัตว์ลบเลย จัวลม ไอ้เหี้ย เอาเอากูไปละ แม่งทะลุโอ้โหเอาไอสัตว์ไปทางไหนแล้วทีนี้โอ้ไปทางนี้อ่ะ นี่มันตะโอ้โหเฮียอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเอ้ยเสียงแม่งมาแล้วเสียงแม่งมาแล้ว วิ่งสิวิ่งสิลินดาวิ่งสิโอ้ยโอ้ยแม่งปั๊มเฮ้ยมองเฮียอะไร อ๋อแม่งปั๊มแล้วแม่งอ๋อรู้สึกดีอ่ะขึ้นนี่ละไอสัตว์กูวิ่งเข้าเนี่ยแล้ว โอ้ cutscene อีกแล้วเอ้ยไอสัตว์บีบคอกูไอ้ไอ อ่า โอ้ shit โอ้โดนบีบคอ โอ้ย เฮียอะไรอ่ะ อ่า อ่า ไอ้เฮียนี่มันตัว ชั้นสองป่ะน่ะถ้าจำไม่ผิด เอ๊ะเปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนั้นมันผมฟูกว่านี้ไอ้ตอนนี้หัวล้าน เอาเข้าสิงเพื่อนเรา เอาชิปหาย เอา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 เต็มที่เต็มที่ ง่า กลายเป็น Devil Trigger แล้ว <laughs> Devil May Cry เอาไอสัตว์เดินเป็นซอมบี้เฉยเอารออะไรเราเฮ้ยลินดา เออมุดมึงน่าจะมุดตั้งแต่แรกแล้วโอ้โหดิอ้าวพัง อ้าวตามไม่ได้อ้าวพังอ้าวตามไม่ได้อ้าว ยิ้มยิ้มอะไรมึงเห็นอะไรใช่ไหม อ้าว กูจะเอามันไว้กับกูอุ้ยเหี้ยหักคอเลยเพื่อนตาย ไม่เพื่อนกู เออ เพื่อนกู โอ้ยจะทำเสียงเข้า เอาลุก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 ไป เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้ลินดาใส่วอร์ดเหรอ อ้าวเศร้าโอ้เศร้าโอ้เศร้าโอ้กายตรงนั้นหนัก <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เฮียนั่นมือวะน่ะเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ เดี๋ยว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 กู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 ข้องใจเดี๋ยวเดี๋ยวกูควรจะเดินต่อไหม เอาเอาไอ้เฮียนี่ก็หัวเอาเข้าไป เออ อะไรเนี่ย อ่ะเดินไป เรื่องเรื่องแม่งเริ่มแม่งชอบมาพากลละ แม่งมาตั้งไอ้เฮียนี่เอาไอ้สัตว์หน้ามองกูเลยอ่ะเต็มที่ เป็นไรอ่ะ เศร้าอ๋อนี่คืออารมณ์เศร้าใช่ไหม มันมันแปลกๆไงไม่รู้นะ <laughs> อารมณ์เศร้าเออช่างมัน อ๋อ คือเดินมาให้รู้ texture นิดนึงแล้วก็ ค่อยค่อยนอนนะ โอเคโอเค ไอสัตว์ใครใครเฮ้ยไอเหี้ยมาแตะอ่างกูไอสัตว์จับเหี้ยอะไร อย่านะ นะ มึงเหรอ เหี้ยอะไรอะ อะไรมองอะไร เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห นี่ที่เป็นปืนนี่เป็นปืนกันไอ้ปืน อาร์ พี จี เลยนะเนี่ย โอ้โห เออ กล้องกูเลยเออ อ่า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 สวยสิมึงสวยสิมึง สวยสิมึง เอส แอล อาร์ เว้ยนี่นี่นีลอน <laughs> อะไรนะ A model เอส แอล อาร์ camera press F to flash Q to switch your equipment โอเค press F to flash เราจะยังไม่ flash อ๋อ เอ้ย ควยไปไหนควย ควยอะไรเฮ้ย โอ้โห โอ้โอ้ไอ้ควย อ่าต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 ากูรัวกูรัวสัตว์กูเปิดโหมดสปอร์ตนะเว้ยถ่ายไม่ยั้ง นี่กูจะถ่ายคุยคุยไอสัตว์หัวเหมือนคุยเลย เอาตายตายตาย ตาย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 เออ เฮ้ย อ่ะอ่ะไปดู Ghostpedia นิดหน่อย ทูลูเซนเทงเซนเทง มีควยอยู่ตรงนี้ เฮียนี่อะไร ดอนนี่พอซิเซดอนนี่อันนี้ทูลูเฉยๆทูลูยักษ์มีควยด้วยโอเค ทีนี้เราน่าจะได้ของเราคืนแล้วนะ อ๋อแฟลชนี้ก็เป็นแฟลชใหญ่เนาะให้เราได้เห็นชัดกว่าเดิมโอเคดี แฟลชกูจะหมดไปเนี่ยเอาหยิบมากระเป๋าลินดา อ่ะเปลี่ยนเป็นสมาร์ทโฟนโอเค ได้แหวนมาด้วย แล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้องได้กูจะถือกล้องครับกล้องแม่งเท่กว่าเยอะ กล้องกูเลยเนี่ยฮะ ดี เก้าสิบ เนี่ย เออ อ่าถ่ายไปเลย อ่าถ่ายไปอ่า โอ้โหนี่อะไรเนี่ยอ๋อถ้าเป็น กล้องมือถือก็เปิด เอ่อถ้าเป็นมือถือก็เปิดนี่ เปิดไฟ แต่ถ้าเป็น ดี เอส แอล อาร์ ก็เปิดแฟลชรู้สึกแฟลชจะสว่างกว่านะ แต่มือถือก็ช่วยได้ ไอ้นี่มันก็คืออ๋อได้อย่างเสียดายเออดีเว้ยอ่ะวิ่งหน่อย วิ่งไปถ่ายไป เฮ้ยเช้าแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะขอออกไปจากตรงนี้ก่อนอยากรู้ว่าต่อไปมีอะไร แหมปั้นตัวละครได้ดีจริงๆเลย แต่รู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้ เอาเถอะเอาเถอะคนพัฒนากันอยู่แค่นั้น ทำแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว เอาละ เช้าแล้วเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้มัน เฮ้ยฮู ฮู ฮูทาราวดีเอ้าไอ้ไหวกูด้วยเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยสวยด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมีตัวใหญ่ด้วยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ เอานี่ high grade อันนั้นนั้น master นั่น perfect grade นี่รัวรัวอันนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟอยู่อ้าวชุดสีเนื้อปะต๊ะ นี่กูย่อได้กูโอ้โห ยังมีตัวใหญ่ด้วย เอาแล้วครับผมจะจบ part นี้อยู่แค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะไปเซลฟี่กับน้องเขาหน่อย เซลฟี่หน่อย อือหือเน็ตอือหืออือหือ รัวๆครับรัวๆโอ้โหนี่กูย่อได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาละฮะตอนนี้เราได้มาถึงทาราวดีแล้วส่วน part หน้าจะเป็นยังไง <laughs> โปรดติดตามตอนต่อไปตอนนี้ผมขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับมันขาวจริงๆเลยเว้ย